และดอกนี้จะเท่าไหร่คะ
กี่ดอก
สอดแจง และตอนนี้อยู่ในช่วงขายของนะครับ อะไรกันครับเนี่ย
อ๋อสงสัยออเดอร์จะเยอะอยู่นะ
ฉันจะได้กี่ดอกจากในโฟนเนี่ย
ถึงดอกไม้อ๋อโอเค
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
โอเคโอ้โห
ครับผม
ค่ะค่ะ
อ่าน้องจอยเห็นหรือยังคะการทำเซรามิกสวยงามไหม
ค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่กุ้ง
ถ้าเรามีแจกันใบสวยๆเราต้องใส่อะไรคะ
ใส่หนูนี่แหละลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไม่ได้ตัวใหญ่เกินไป
ใช่ไหม เราต้องใส่อะไร
แรง
ใส่ดอกไม้ดอกไม้ประดิ่ษฐ์นะ
โฟน ใช อู้เนี่ยเราต้องมาเข้าข้างตัวนี้เข้าข้างตัวเองบ้าง
คือ ใช่ อันนี้คือ
เป็นคนทิ้งอีกแล้ว
คือกระถางแค่นี้พี่จอยตัวอย่างนี้โดดเข้าไป
เออ ใช่
เธอบูลลี่ฉัน
แตะ ไม่ได้บูลลี่
เราต้องเอาดอกไม้สวยๆจากกุดนาขามใส่งั้นเรา
ใช่
ค่ะ
ไปดูเฮ้ย
แต่เอาคนสวยๆใส่ไม่ได้เพราะตัวใหญ่
อื
เนื่องจาก
คนสวยๆต้องเอาไว้ถือ
ม
ใช่คนสวยๆก็แบบแบบประดับอยู่ที่บ้านเขาอยู่ที่บ้านนั่งสวยๆนับเงินดีกว่าเออ
งั้นเราไปหาดอกไม้สวยๆใส่เนาะ
เออพูดดูดีมาก
ได้เลย
ค่ะ
เชิญเลยค่ะไปดูดอกไม้ประดิษฐ์นะคะนี่คือแผนกดอกไม้ประดิษฐ์นะคะที่เรียน
ครับผม ตามมาเลย
อ๋อ
แบบจากผ้านะคะอันนี้จะมีครูไก่ที่ประจำอยู่เนี่ยเก่ง
ครับ
เรื่องการจัดดอกไม้แล้วก็สวยงามมากค่ะคนนี้ค่ะครูไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ทำจากผ้านะคะ อยู่นี้ตอนนี้กำลังทำดอกบัวอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ อันนี้เป็นบัวสัตบงกฎนะคะ บัวมีหลายแบบ
ค่ะ
แต่บัวตัวนี้จะเป็นบัวสัตบงกฎแบบนี้แบบพับ
อันนี้
แบบนี้เป็นแบบบานค่ะอันนี้จะขายดีมากค่ะค่ะได้
ขอขอขออนุญาตนะคะ แบบไหนขายดีนะคะ
ขายดีทั้งคู่แล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ อันนี้ใช้เวลาวันหนึ่งจะได้อยู่สองสามดอกค่ะ
อ๋อ วันหนึ่งเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ดอกนี้
โอ้โห
ดอกนี้เราขายอยู่เก้าสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะเก้าสิบค่ะ มันจะมีดอกใหญ่ขึ้นมาอีกนี่ นี่ใหญ่ใหญ่สุดมันจะขายร้อยหนึ่งมันจะมันจะเป็นสามขนาดค่ะตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ขายดีไปจัดอยู่ที่วัดจะมีลูกค้าที่สายบุญนะคะ
อ๋อ
เราจะมาทำจัดเป็นแจกันเราไป
ค่ะ
ครับ
จัดตามเจดีย์จัดตามโบสถ์ตามพระประธาน
ครับ
นี่ไม่ได้มีสีเดียว
จะมีเจ้าภาพ
แล้วสำหรับวัตถุดิบนี่นำมาจากไหนฮะ
วัตถุดิบนี้เรามันเป็นผ้าค่ะซื้อผ้าเป็นผ้าสำเร็จมาเลย
ครับ
เราซื้ออันนี้มัน
อ๋อ
อันนี้ใบ
เป็นเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ทำจากผ้านะคะ
บัวด้วย
เออใบ
นี่ค่ะ
ใช่
บัว
ค่ะ
ช้างตายทั้งตัวใบบัวติดอยู่นะอยู่ไหม
โอ้โห
ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้มีแค่สีเดียวนะคะ
ค่ะมีสีขาวค่ะมีสีขาว
ครับ อันนี้อันนี้ก็เป็น
มีสีขาวไปด้วย
ค่ะ
โฟนโฟนเคยกินหมากบัวไหม
เคยครับ
ก็ลองดูสิ
อันนี้เอออันนี้ของปลอมใช่ไหมฮะนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาต
เออ อ่าเนี่ยก็ นี่นี่เป็นฝีมือคุณนะคะนะ
นี่คือของปลอมนะครับ
ค่ะ
เหมือนจริงมาก
เมื่อกี้คือเกือบแกะกินแล้ว
ใช่ เหมือนจริงมากทุกคนดู
คือเหมือนจริงเหมือนจริง
ค่ะอันนี้อันนี้ดอก
แต่จะมีน้ำหนัก
สวย
นี้สำเร็จนี่ขั้นตอนน้องเขากำลังทำกำลังเข้าดอกอันนี้
เบา ครับ
อ๋อค่ะ
ไส้อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มทำแต่ไม่เริ่มต้น
ค่ะ
ทีละกลีบมันเป็นงานฝีมือค่ะค่อยๆเข้าทีละกลีบละ
อ๋อ
โฟนกับจอยมาดูใกล้ๆนะคะวิธีการอันนี้ไม่ใช่รีดผ้านะคะ
กลีบ ค่ะ
อันนี้คือรีดกลีบดอกไม้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
กลีบ ค่ะ
กว่าจะได้มาแต่ละ
วิธีการรีด
ระวังนะ
กลีบ
ใช่ค่ะต้องรีดทีละกลีบค่ะอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะรีดได้ค่ะนี่รีดรีดเลยกลีบรีดแล้วก็มาเข้าติดทีละกลีบได้ค่ะได้ค่ะจับดูได้
โอ้โห ขออนุญาตนะคะอันนี้ขออนุญาตนะ โหทุกคนเป็นผ้าจริงๆ แล้วผ้าแบบนี้ด้วย
ค่ะ
แบบนี้เลย
เป็นผ้าเป็นสีขาวอันนี้ระบายสีค่ะตัวนี้นะครับตอนระบายสีอยู่
โอ้โห แล้วก็เอามากรีดแบบนี้ให้งองอให้เป็นเหมือน
ใช่ค่ะ ใช่เราจะตัดเราจะตัดเป็นเป็นแบบกลีบก่อน
กลีบดอกไม้กลีบ บัว ดูดิพี่โฟน
สวย
ค่ะ
อันนี้คือสมมุติเวลาเขามาสั่งก็คือจะจัดทำให้เลยใช่ไหมฮะ มีร้านร้านดอกไม้นี่คือมาสั่งด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ มาสั่งค่ะ
มีด้วย
อ๋อ
มีมาสั่งอันนี้เราเรารับจัดด้วยนะคะถ้าลูกค้าจะ
ครับ
อ๋อ
มานี่จะไปใช้ใส่โต๊ะหมู่หรือไปถวายพระไปขึ้น
ครับต้องบูชา
ค่ะ
บ้านใหม่หรือไปเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเรารับจัดให้
ครับ
อันนี้ต้องสั่งออเดอร์ก่อนไหมคะ
ด้วย
ถึงจะทำให้หรือว่าเราทำไว้รอเลย
เราทำไว้รอมามาเลยเรามีดอกไม้อยู่แล้วค่ะมาถึงก็จัดได้เลยค่ะ
เพราะว่า ค่ะอ๋อออเดอร์ออเดอร์เยอะ
เรื่องราคาการจงการจัด
ค่ะ
ขอมอบดอกไม้
นี่คือยังไงฮะ
<laughs>
ให้ซื้อ
ผมคิดว่าผมคิดว่า
ด้วยฝีมือครูไก่นะคะจัดฟร
คือตอนีแรกคิดว่าพี่กุ้งหายไปไหนนะครับ
รู้สึกว่า
ไปเตรียมมุก ไปเตรียมมุกมา
<laughs> ไปขโมยมา อันนี้ก็คือเหมือน
อันนี้เป็นกุหลาบ
ถามว่า
กัน
อันนี้ก็เราทำเอง
เป็นเซรามิกนะ
อ๋อค่ะ
มันก็มีดอกไม้ด้วย
เราเราทำได้หลายอย่างค่ะเราทำได้หลายอย่างเราทำกุหลาบทำยิปโซ่ทำดอกไม้เล็กดอกเราทำทุกชนิดนะคะ
อ๋อ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่ง
อ๋อ
กุหลาบ
ก็เอาแบบ
ค่ะ
กุหลาบมีหมดเลยนะครับ
นี้ก็ทำได้ค่ะ
ขายบ่ขายบ่จ้ะ
ขายค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะประมาณ
ตัวนี้ให้แปดร้อยค่ะทั้ง
แปดร้อยบาท
แปดร้อยโอ้โห
กระถาง
แต่แต่ของเรานี่จะแตกต่างจากตลาดทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ใช้ถุงน่องทำอันนี้เราใช้
อ๋อ
อันนี้เป็นผ้า
ผ้าทำ
อ๋อ
ใช้ผ้า
ค่ะ
แต่
ทำ
อีกอย่างหนึ่งเป็นดิน
วันนี้ใช้คนทำ
<laughs> โอ้โห ดอกไม้เต็มตัวฉันเลยจ้า
มาได้ถือด้วยป่ะ
โอเค อ๋อ นี่ก็คือเป็นกลีบดอกไม้อย่างนี้เลยทุกคน
จ้าอันนี้เป็นกุหลาบค่ะ
ค่ะ อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
อันนี้กุมันก็แล้วแต่ชนิดอันนี้ไม่นานหรอกค่ะกุหลาบก็คล้ายๆกันกับดอกบัวล่ะค่ะก็เปลี่ยน
ค่ะ อ๋อก็มาทำแบบกระบวนการคล้ายๆกัน
ทานค่ะถามว่าจะช้าไหมก็ช้ากว่าดอกไม้ที่ตลาดเขาทำอยู่เพราะว่าทุกอย่างเราทำด้วยมือหมด
ค่ะ
ครับ
เราต้องมาตัดกลีบเองแล้วเพ้นสีเองมารีดมาเข้าเองทุกอย่าง
ค่ะ อันนี้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะโอ้โหทุกคน
ใช่ค่ะนี่เราก็ทำค่ะ
ตอนแรกนึกว่าดอกแท้ดูดิ
ค่ะก็ประดิษฐ์ประดิษฐ์ทั้งหมดประดิษฐ์จากผ้าทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
คือเราไม่ได้ประดิษฐ์แค่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ประดิษฐ์ไปด้วยประดิษฐ์หมด
ค่ะ จากผ้าสีขาวๆเป็นเม็ดๆเนี่ยเราเอามาทำเองนี่น้องเขากำลังเพ้นอยู่นี่ค่ะ
นี่ อันนี้ก็มาจากกระบวนการ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือน
บีทมา
อันนี้เหมือนกุหลาบสีเหลือง
นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังเพ้นสีอยู่นี่จากผ้าเป็นสีขาวอย่างนี้กลีบแต่ละชนิดก็แล้วแต่ถ้าเป็นกุหลาบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นดอกบัวแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นกุหลาบนี่
ดอกอะไรคะพี่ไก่พี่ไก่นี่ขายดอกอะไรคะ
กุหลาบนี่ อันนี้ อันนี้หกสิบบาทค่ะ
อันนี้หกสิบบาท
ถ้าถ้ามาในนามน้องจอยกับน้องโฟนแนะนำมาเนี่ยลดได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ยี่สิบบาท ไม่ไม่หมายถึงว่าลดให้ยี่สิบบาทเหลือหกสิบบาท
เออตกใจฉันนึกว่าเธอจะมาต่อยี่สิบบาท
พิเศษค่ะพิเศษค่ะพิเศษค่ะ
อันนี้พิเศษ
อันนี้เราทำได้ทุกสีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เฉพาะแต่สีเหลืองแล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่ง
อันนี้คือกุหลาบใช่ไหมฮะ
กุหลาบค่ะค่ะกุหลาบ
โฟนโฟนมาฝั่งพี่สิ
ครับเจ้าไหนก็กุหลาบแดงนิดหน่อย
ค่ะ
ไม่ไม่มองไปมองมาเธอว่ากุหลาบกับคนอันไหนสวย
กุหลาบแดงก็มี
อ๋อดอกกุหลาบครับ
โกรธเรามาด้วยกัน
กุหลาบแดง
เรากุหลาบเหลืองเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็คือให้ฉันถือดอกหมดเลย
ช่วงนี้เราทำเหลืองเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับพวกในหลวงพวกอะไรเราอยู่ข้างในเราเพราะว่าได้ใช้บ่อย
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะว่าส่วนราชการเขาก็จะมาสั่งออเดอร์นิดนึง
อืม อันนี้ยังจับไม่ได้ใช่ไหมคะ
จับอันนี้แห้งจับได้แล้ว แต่ตัวนี้ไม่แห้งค่ะอันนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้แห้งจับได้แล้วแบบนี้
ตามสถานราชการก็มาสั่ง
ค่ะ
อันนี้คือแบบ
ค่ะค่ะ
เป็นแนวผ้า
โอ้เป็นผ้าเลยนะคะ
เป็นผ้าค่ะเป็นผ้า
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นกระดาษนะฮะเข้าใจผิด
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ เป็นผ้าค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นผ้าดูขั้นตอนระบาย
แล้วก็คือ แบบนี้เลย
ค่ะ ตอนนี้ระบายกลีบกลีบนอกกลีบนอกมันจะสีเขียวใช่ไหมคะ บัวมันจะมีหลายหลายกลีบ
ครับ
ค่ะ
ไล่กันมาแต่กลีบเล็กๆจนถึงมากลีบนี้เป็นกลีบสุดท้ายแล้วค่ะ สีเขียวนี่
ทุกอย่างทำเองหมดนะคะยกเว้นผู้กันค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ผู้กันไม่ได้ทำเอง
ค่ะทีนี้ขั้นตอนถามว่าช้าไม่ช้า
อ๋อ
แต่ว่านี้มันเป็นงานฝีมือ
ค่ะ
ใช่ครับ
ฝีมือจริงๆค่ะประดิษฐ์จริงๆ
อ๋อ ใช่ค่ะเชื่อเลย
กว่าจะได้แต่ละกีบกว่าจะมารีดว่าตรงนี้ต้องมันรีดรีดให้เป็นนี้อีก
ค่ะ ใช่ใช่
โอ้โห
ลงสีลงอะไรกว่าจะแห้งเดี๋ยวก็มา
ใช่
ประดับให้เป็นดอกเดียวกัน
นี่ค่ะ ก็แล้วมาเข้าประกอบอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ครับ ทำเป็นดอกทำเป็นช่ออีก
ขั้นตอนใช่ค่ะ
พี่ไก่พี่ไก่ซื้อดอกไม้ปุ๊บจัดฟรีไหมคะ
จัดฟรีค่ะ
อ่า
ค่ะฟรีค่ะ
จัดฟรีค่ะดอกไม้เราคิดตามดอก ถ้าอย่างนี้เราก็คิดดอกหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
อันนี้ก็หกสิบบาท บัวนี่ก็เก้าสิบบาทแล้ว
ค่ะ
คุณมีเงินมาสองร้อย
แต่ เราจะจัด
ผมเหลือสองร้อย
ผู้ไก่จัดให้สาม
ใหญ่จัดเล็กเท่าไหร่ก็ได้
โอ
ร้อยแต่คิดเงินสอง้
ค่ะ
สองร้อยบาท
ร้อย
เราจัด
และดอกนี้จัดเท่าไหร่คะ
กี่ดอก
สอดแจง และตอนนี้อยู่ในช่วงขายของนะครับ อะไรกันครับเนี่ย
อ๋อสงสัยออเดอร์จะเยอะอยู่นะช่วงนี้
แล้ว
ฉันจะได้กี่ดอกจากในโฟนเนี่ย
ถึงดอกไม้อ๋อโอเค
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
โอเค
ครับผม
ออเดอร์เยอะแน่เลยค่ะค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณพี่ไก่หลายค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ดอกไม้ประดิษฐ์ขั
บ
มากค่ะค่
อบคุณมากค่ะ
ไว้มีโอกาสมาพบกันอีกนะครับผมคร
ะ ค่ะ
ค่
สวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ
ไปแล้วก็เอากลับไปด้วย
โอเคครับ
ได้ค่ะเชิญได้แปลงนู้นทอผ้าเลยค่ะ
คิดไปเลย
นี่
อันนี้สำเร็จแล้ว
อันนี้สำเร็จพร้อมขาย่ค่ะ
นี บอกแล้วว่าไม่ได้มีแค่ทำไว้
ค่ะทางนี้
พร้อมขาย
อันนี้คืออยู่ในตู้เลย
ใช่
เลือกซื้อได้อันนี้ค่ะ
คิดด้านในนะครับ
อันนี้สงสัยจะเป็นออเดอร์ลูกค้า
ค่ะ
อ๋อ
เขาสั่งจอง
อย่างนี้อย่างนี้เขาไปตั้งหน้าพระประธาน
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่ๆนะสองข้าง
เนี่ยค่ะ
อ
อย่างนี้
ใช่
๋อ
อย่างนี้จัดเป็นชุดใหญ่ขึ้นไป
อัน
โหลาย
ทีละสี่พันห้า
นี้คือสั่งจอง ราคาก็จะอยู่ในตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ระบุไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ชุดนี้เท่าไหร่ยังไงครับสมมติคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งชุดนี้สามพันค่ะ
สาม
ค่ะ
หกพันพร้อมกระถางนะคะมันก็แล้วแต่กระถางถ้ากระถางใบใบไม่สวยมากราคาพื้นๆนี่ก็จะถูก
ค่ะ
ครับ
ลง
อ๋อ
แต่ถ้าเขียนลายมันก็จะแพงอยู่ที่กระถาง
ค่ะ
ดอกไม้เราจะตายตัวอยู่แล้วว่าคิดเป็นดอกเป็นใบเป็นอะไรตามนี้แล้วแต่ค่ะแต่ว่ามัน
ครับ ขึ้นอยู่กับลายกระถางด้วย
ใช่กระถางถ้ากระถางถูกมันก็จะถูกลง
ก็เหมือนแต่งงานนั่นแหละก็ต้องขึ้นกับค่าดองเจ้าบ่าว
แต่งงานก็เขาเรียกว่าเรียนอัพค่าดอก
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
โอ้ได้ความรู้เยอะ
ค่ะ
เราจะไปได้เจอกันสวยๆดอกไม้งามๆ
ใช่ค่ะ เราจะไปอะไรอีกอะตื่นเต้น
ทอผ้า
มันมีดอกไม้แล้วก็เหลือจากงานจัดงานงาน
ผ้า
ไปเหลือผ้า
จัดงานแต่งงาน
ไปดูทอผ้าแกะสลักไม้ทางโน้น
ครับ
ผ้า
งั้นเราก็ให้พี่เขาพักผ่อนก่อนดีกว่า แล้วเราก็จะแอบไปอีก ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะโชคดีค่ะเชิญเลยค่ะทอผ้านี่เลยค่ะ
ค่ะ ไปไปไป